สวัสดีครับวันนี้ถึงหน้างานแล้วนะครับ
ช่วงแรกนี้เราจะ
กับงานวิ่งสร้างภูมิต้านโควิดนะครับ
วอร์มช้าๆก่อนนะคะ
นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยมานะครับ คนเริ่มทยอยมาเยอะแล้วนะครับ บรรยากาศงานวิ่งเล็กๆนะครับ ที่อำเภอเขาวงนะครับ
ดีด้วยเลย ดีค่ะ เบาๆก่อน ขออีกครั้ง
ส่วนตอนนี้กำลังเต้นแอโรบิกนะครับกำลังวอร์มกันอยู่ตรงนู้นนะครับ อ่า สวัสดีครับท่านผอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะเต็ม
สวัสดีครับหมอปุ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วิ่ง
เออสังภาพสวัสดีครับครับผม
เอาออกซิเจนเข้าไปเยอะๆ
วันนี้นะที่วัดน่ะไม่ได้มาเลยที่มัดนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ก็
บรรยากาศตอนเช้านะ
เริ่มช้าแล้วนะคะกำหนดลมหายใจตามจังหวะ
นะครับ อันนี้แม่งานใหญ่วันนี้นะครับ คุณหมออีทนะครับ <laughs> วิ่งสร้างภูมิต้านโควิดนะครับ ที่อำเภอเขาวงของเรานะครับ บรรยากาศตอนนี้กำลัง แอโรบิกนะครับ
ที่มัดน่ะไม่ได้มาสิ
อ่าอยู่กับป๋านะครับป๋าดำรงเจ็ดกิโลครึ่งวันนี้ทราบว่าจะวิ่งยี่สิบนาทีนะครับ ที่เหลือจะเดินเอาใช่ไหมครับ
ยังไงยังไงก็เข้าอยู่แล้วหนึ่งในร้อยน่ะ
เพิ่งมา เพิ่งมาพาเด็กไปทัศนศึกษามาเมื่อถึงเมื่อคืนนี้ห้าทุ่ม
โอ้ ของแท้อยู่แล้วครับ ท็อปร้อยยังไงก็ได้
สามสอง นั่งลงไป สี่ สาม สอง อ่ะค่อยๆขึ้นค่ะ สี่ สาม สอง อ่ะค่อยๆขึ้นมา
วิ่งสร้างภูมิต้านโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้นักกีฬาก็ เริ่มเข้าจุดสตาร์ทแล้วนะครับ
โอ้สามสี่ อันนี้เชิญถ่ายภาพก่อนครับถ่ายภาพเรียนเชิญท่านนายกและทีมงานด้านหน้าเด็กๆเด็กๆเช็คอินด้านหลังได้เลย
กำลังถ่ายภาพ เข้าจุดเช็คอินแล้วเรียบร้อยครับสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเช็คอินด้านหลัง ถ้าไม่มีป้ายบีบให้ขีดที่ข้อแขนด้านใน อ่าได้ครบทุกคน อ่าช่างภาพสื่อมวลชนถอยหลังด้วยเดี๋ยวจะเขาจะเหยียบ สิบวินาที
แล้วเตรียมตัวกดนาฬิกาไก่แล้วครับจะปล่อยตัวแล้ว
ห้า ถึงแปดถึงแปด ห้าสี่สามสองหนึ่งไป
ไป ไปช้าๆจะไปแล้วออกตัวแล้วช้าๆลูกช้าๆไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆออกตัวไปแล้วครับปล่อยตัวไปแล้ว หมาใหม่วันนี้ ตัวไปแล้ว อ่าขาแรงไปก่อนเลยขาลอยตามทีหลัง อ่าคนกำลังวิ่งมานะครับ อ่ะไปเดี๋ยวทางข้างหน้า ตอนนี้ขึ้นบนสัน สันอเวียงครับผม ภารกิจพาเจ้าตัวเล็ก เข้า เส้นชัย ให้ติด top ร้อยนะครับ ตอนนี้จะเข้ากิโลที่หนึ่งแล้วนะครับ ไปหนึ่งกิโลอยู่ข้างหน้า อ่า ห้าจุดห้าสองนะครับกิโลแรก ไปเรื่อยๆหนทาง ยังอีกยาวไกล
เสื้อขาวนั่นก็เลขเด้
ช่วงนี้ช่วง ลงเนินนะครับ ข้างหลังเป็นไง ไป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  ข้างหลังก็ตามมาแล้วครับไป
ไม่มีคนอาหารหลังมาวิ่งหนีสติ
ไปตาม ตามตามตาม อ่ะตาม ตาม
แล้วผู้หญิงเตะ
จะเข้ากิโลที่สองแล้วครับ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดให้น้ำนะครับ ตอนนี้ ผ่านมาสองกิโลแล้วนะครับ อ่า อ่า จุดให้น้ำครับ เป็นน้ำขวดดีครับ
เอ้ยเหนื่อยแล้ว
ตอนนี้ได้สามกิโลแล้วนะครับ กิโลที่สาม มีนักวิ่งเริ่มกลับตัวมาแล้วครับ เมื่อกี้นี่ผ่านไปแล้วหนึ่งคนนะครับ นี่เป็นคนที่สองที่กลับตัวมาสุดยอดครับไป ส่วนเราสองพ่อลูกก็ยังวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ
ยอดเลยตัวเล็กเออ เยี่ยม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 
อ่าครับ กลับตัวมาอีกแล้วครับชุดหนึ่ง ไปไปไปเจ้าถิ่นยอมได้ไงแซงดิ สวัสดีครับ กลับตัวมาอีกแล้วครับ คนที่หกครับผมครับ ที่เจ็ดไปแจ๊บไป ตอนนี้ จุด กลับตัวนะครับรับ checkpoint ลูก รับ checkpoint ตอนนี้ก็เข้าสู่กิโลที่สี่นะครับฮะพี่แจมมี่ นับคนก็ประมาณที่ห้าสิบกว่าๆนะครับในตอนนี้ เป้าหมายคือ top ร้อยนะครับ เพราะว่าจะได้มีสิทธิ์จับสลากนะครับ
เอาจักรยาน
ลุ้นจักรยานเนาะ <laughs> ไปเรื่อยๆ เก็บแรงไว้สปรินเข้าเส้นสวยๆ ตอนนี้ จะเข้าสู่กิโลที่ห้าแล้วครับ เวลาอยู่สามสิบ
เก่งกันเนาะ เก่งกันเนาะเก่งจังเลยค่ะ ไม่อยู่ทางใกล้กัน
อ่า อีก กิโลเศษๆนะครับ ตอนนี้ก็ พากันเดิน <laughs> มีตามมาละ อีกนิดเดียวครับก็จะถึงละ
เก่งกันนะ ขอบคุณนะ ไม่เห็นยากเลย
อ่าหกโลแล้วครับ หกกิโลนะครับ อีกหนึ่งกิโล
กิโล
อ่าหนึ่งกิโลครึ่ง นี่ก็ถึงหน้าโรงเรียนกาญจนาแล้วครับ ตอนนี้หกกิโลสามสิบนะครับ หนึ่งกิโลเศษๆนะครับก็จะ พากันเข้าเส้นชัยนะครับ อ่า เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะเป็นทางตรงนะครับที่สันอ่างเก็บน้ำ เราก็จะพาเข้าเส้นชัย ไปเลี้ยวซ้ายไปแล้วครับ
มาแล้ว มีปรมา นะครับผู้เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนักวิ่งตัวแทน คนที่
มาแล้วนี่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 ของจริงฟ้าใหม่ฟ้าใหม่
ของจริง
ฟ้าใหม่จะเข้าเส้น อ่าโค้ชพนมแก่นผู้หญิง
มาเป็นทีมเลยนะครับวันนี้
ครับผม
เจ็ดกิโลแล้วครับ
ฟ้าใหม่ คุณพ่อบันทึกภาพทุกฝีก้าว ครับผมอ่าสุดยอดสุดยอด ฟ้าใหม่ดูที่เขาจะมีป้ายอันดับที่เท่าไหร่
อดเอานิดเดียว
จากไหนสองท่าน กาฬสินธุ์ใช่ไหม จากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ดใช่ไหมโอ้ยขอบคุณมากมากนักวิ่งหลายท่าน
เอ็ดแล้ว อ่ากาฬสินธุ์
นิดเดียวนิดเดียว
จากร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดสุดยอดสุดยอด
ข่าวหญิงมาอีกนะครับจากพนมแก่น อ้าวจากเชียงใหม่มาเป็นทีม
อ่าฟ้าใหม่เข้าฟ้าใหม่เข้า
<laughs> นักวิ่งชาย
คุณพ่อ